สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการสัมมนาสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสาม นะคะ โดยหัวข้อนะคะก็จะเกี่ยวกับสัตว์ป่าเมืองไทยใกล้สูญพันธุ์ค่ะ โดยการประชุมในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคมค่ะ โดยเนื้อหานะคะเกี่ยวกับสถานะของเสือขนาดเล็กในประเทศไทยค่ะ อีกทางนะคะ เป็นการติดตามของโครงการต่างๆ ที่ดำเนินไปแล้วว่ามีความคืบหน้ามากน้อยเพียงใดค่ะ อีกทางนะคะยังพูดถึงเกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์สัตว์ป่าในอนาคตอีกต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะการบรรยายพิเศษนะคะ เรื่องการประเมินประชากรสัตว์ป่าระยะยาว โอกาสและความท้าทายในทวีปเอเชีย โดย ดรแซมบ้า คูมาค่ะ ว่าด้วยเรื่องการประเมินประชากรสัตว์ป่าในระยะยาวนะคะ ซึ่งจากการศึกษาเนี่ยพบว่าสถานภาพของสัตว์ประชากรเลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ ในภาคใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบว่าสถานะสายพันธุ์ของ ไอ ยู ซี เอ็น นั้นขึ้นอยู่กับสถานะประชากรโดยตรง และพบว่าประชากรสัตว์ป่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ลดลงทั่วโลกในช่วงระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในเอเชียเขตร้อนประชากรสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ร้อยละ แปดสิบสาม นั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย สรุปแล้วการประเมินประชากรสัตว์ป่าในระยะยาวนั้น สามารถช่วยในเรื่องการจัดการและการติดตามภายในพื้นที่นั้นๆค่ะ ว่ามีการดำเนินการไปถึงไหนแล้ว ประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ
การนำเสนอผลงานทางวิชาการ เรื่องพลวัตการครอบครองเชิงพื้นที่ของช้างป่า บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน โดยนิสิตปริญญาโทภาควิชาชีววิทยาป่าไม้ ปัจจุบันช้างทั่วโลกมีด้วยกันสามชนิด เป็นช้างแอฟริกาสองชนิด และช้างเอเชียหนึ่งชนิด ซึ่งในไทยพบได้เพียงช้างเอเชียเท่านั้น โดยช้างนั้นมีบทบาทที่สำคัญในระบบนิเวศคือ เป็น Umbrella Species หรือว่าเป็นสัตว์ใหญ่ที่เอื้อประโยชน์ให้กับสัตว์ป่าอื่นๆอีกมากมาย เช่น การเดินเบิกนำพื้นที่ป่าที่รกทึบและสร้างแหล่งน้ำหรือโพรงดินสำหรับเสริมแร่ธาตุ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมขนาดใหญ่ชนิดนี้มีโอกาสเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์เป็นชนิดแรกเพราะถูกคุกคามในเรื่องของพื้นที่การใช้ประโยชน์จากมนุษย์ สถานการณ์ในปัจจุบันช้างเอเชียนั้นเสี่ยงสูญพันธุ์มากที่สุดเป็นเหตุมาจากการขยายตัวของการเพิ่มพื้นที่ใช้ประโยชน์ทำให้สูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย การขยายตัวทางการเมืองและการพัฒนาทางอุตสาหกรรม ปัญหาระหว่างคนกับช้างเกิดจากการทำพื้นที่เกษตรใกล้ถิ่นที่อยู่อาศัยของช้าง ทำให้ช้างลงมากินผลไม้ในพื้นที่เกษตรและก่อให้เกิดความเสียหายให้กับคน ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งนี้เกิดขึ้น
และต่อไปนะคะในเรื่องของการอนุรักษ์สัตว์ป่าในอนาคต โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ มีการจัดทำแผนการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากร รวมถึงถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งด้วย โดยเฉพาะกลุ่มป่าตะวันตกซึ่งเป็นที่อยู่หลักของเสือโคร่ง และเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัยอีกแห่งคือ ป่าเขาใหญ่ให้กับเสือโคร่ง เป้าหมายสูงสุดของโครงการนี้คือ การเพิ่มจำนวนประชากรเสือโคร่ง และการกระจายตัวไปอาศัยอยู่ทางแถบป่าเขาใหญ่เหมือนครั้งในอดีต รวมถึงการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรสัตว์ที่เป็นเหยื่อให้กับเสือโคร่งได้ เช่น วัวแดง ที่มีโครงการที่ริเริ่มทำมาก่อนแล้วในเรื่องของการวางแผนและเก็บข้อมูล โดยสรุปแล้ว กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต้องการที่จะเพิ่มประชากรและดูแลถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือโคร่ง และสัตว์ที่เป็นเหยื่อให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในอนาคตค่ะ
ในหัวข้อสุดท้ายนะคะ คือนักวิจัยสัตว์ป่ารุ่นใหม่ Young Wildlifer ในเรื่องของ Estimating Forest Crop Biomass Using Convolutional Neural Network on Digital Image in Kuiburi National Park Thailand นะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาเกี่ยวกับชีวมวลพืชอาหารของสัตว์ป่า โดยเป็นการทำงาน ลงพื้นที่ร่วมกับการใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายจากดาวเทียมนะคะ เพื่อดูมวลชีวภาพในแต่ละพื้นที่ และนำข้อมูลมาวิเคราะห์เป็นชุดตัวเลข และนำข้อมูลชุดตัวเลขนั้นไปวิเคราะห์ในเรื่องของชีวมวลของพืชอาหารของสัตว์ป่า ว่ามีมากน้อยเพียงใดค่ะ โดยรุ่นพี่คนนี้นะคะ เป็นนิสิตปริญญาโทของภาควิชาชีววิทยาป่าไม้นะคะ ซึ่งพี่เขาได้ศึกษาเกี่ยวกับเสือป่าที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์ผู้ล่าขนาดเล็กค่ะ